สวัสดีค่ะ พวกเราคือโครงการ Healthy Health-Jai ที่มาของโครงการนี้เราจัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพแก่น้องๆ ได้แก่ ด้านโภชนาการอาหาร ด้านการออกกำลังกาย และด้านจิตใจ ควบคู่ไปกับกิจกรรมสันทนาการที่เสริมสร้างความสามัคคีและความคิดสร้างสรรค์ โดยสถานที่ที่ดำเนินกิจกรรม นั่นก็คือ โรงเรียนพระปฐมเจดีย์วิทยาลัย จังหวัดนครปฐม ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราคือน้องๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยแผนการดำเนินงานของพวกเรา เริ่มด้วยการจัดหากิจกรรม การลงมติ และสรุปผล เมื่อสรุปผลแล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนของการดำเนินแผนการ และทำการประชุมแบ่งแยกฝ่ายงานค่ะ ฝ่ายการทำงาน พวกเราได้แบ่งฝ่ายการทำงานออกเป็น หก ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายเลขานุการ ดูแลตรวจสอบงานทั้งหมดให้เรียบร้อย ฝ่ายอาร์ต ทำ prop ออกแบบสถานที่ ตกแต่งฉาก กิจกรรม แต่ละฐาน ดูแลอุปกรณ์ต่างๆ ในการจัดงานให้พร้อม ฝ่ายสวัสดิการ จัดเตรียมอาหารกลางวัน และขนมระหว่างกิจกรรมของทั้งสตาฟและน้องๆ ฝ่ายจัดซื้อ ดูแลด้านการใช้จ่าย จัดซื้อของรางวัล อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในกิจกรรม ฝ่ายสันทนาการ คิดกิจกรรมที่จะจัดในแต่ละฐานให้สอดคล้องกับหัวข้อ สุขภาพและกีฬา เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับกิจกรรม และสุดท้าย ฝ่ายนำเสนอ ทำสไลด์ Presentation เพื่อนำเสนองานให้แก่อาจารย์ผู้สอน อันดับแรก วางแผนงานคร่าวๆ เกี่ยวกับหัวข้อที่สนใจ กิจกรรมที่ต้องการ การแบ่งงานและหน้าที่ วางกำหนดการในการประชุมใหญ่ โดยพวกเราประชุมรวมทั้ง sec เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโปรเจกต์ในรายวิชา เอส ยู หนึ่งศูนย์สอง แจ้งรายละเอียดของโครงการ รวมถึงหน้าที่ของแต่ละฝ่าย และกรอกฟอร์มเลือกหน้าที่ในแต่ละฝ่าย ประชุมเกี่ยวกับการแจกแจงรายละเอียดของแต่ละฝ่าย ตรวจสอบรายละเอียดวัน เวลา และสถานที่จัดกิจกรรม กำหนดการส่งงานและการแจกแจงหน้าที่ สรุปผลการดำเนินการ มีการเช็คชื่อเมื่อประชุมและการลา ประสานงานกับทางโรงเรียนพระปฐมเจดีย์ครั้งที่หนึ่ง เพื่อยืมหอประชุมในการจัดกิจกรรม และจัดหาวันเวลาที่ใช้ทำกิจกรรมที่เหมาะสม และแจ้งข้อมูลกิจกรรมกับทางโรงเรียน ประชุมเกี่ยวกับไม่อนุมัติขอเวลาเรียนในการทำกิจกรรม ยกเลิกสปอนเซอร์ สรุปจำนวนสตาฟที่ต้องการ วางเวลาในการทำกิจกรรมใหม่จากคำแนะนำของอาจารย์ ประชุมรวมทั้ง sec เพื่อโหวตเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะทำในโครงการ แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับสตาฟที่จะไปทำกิจกรรมที่โรงเรียน พร้อมกรอกฟอร์มลงชื่อครั้งที่หนึ่ง เมื่อลงตัวแล้ว จึงประชุมเรื่องการเดินทางไปที่โรงเรียน สรุปการดำเนินงานในฝ่ายต่างๆ ฝ่ายสันทนาการคิดกิจกรรม ฝ่ายอาร์ตเริ่มทำอุปกรณ์ที่ต้องใช้ ประชุมเรื่องงบประมาณอาหารที่ต้องใช้กับสตาฟและน้องๆ หลังจากสำรวจสถานที่อีกหนึ่งครั้ง เราได้เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายจากน้องๆป หก เป็นน้องๆป สี่ เพื่อความเหมาะสม ฝ่ายสวัสดิการหาร้านค้าที่ซื้ออาหารในราคาเหมาะสมกับคุณภาพ และแลกเปลี่ยนความเห็นระหว่างหัวหน้าแต่ละฝ่าย ประชุมรวมทั้ง sec ตรวจสอบความคืบหน้าในแต่ละฝ่ายและหน้าที่ของเพื่อนแต่ละคน กรอกฟอร์มยืนยันการเป็นสตาฟในวันที่ สิบหก และการเตรียมสถานที่ในวันที่ สิบห้า จัดประชุม onsite และออนไลน์ ณ ใต้ตึก สามสิบหก ปี คณะอักษรศาสตร์ ได้ประชุมแบ่งหน้าที่ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ของทั้งพิธีกรและสตาฟ อัปเดตงานแต่ละฝ่าย และแจ้งรายละเอียดงานที่แต่ละคนได้รับ ถึงเวลาทำกิจกรรมให้น้องๆ โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ โดยเวลา เจ็ดนาฬิกา รถออกจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ทำกิจกรรมตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที รถออกจากวัดพระปฐมเจดีย์เพื่อกลับมหาวิทยาลัยศิลปากร กิจกรรมอ่านฉลากและสารอาหารน่ารู้ วัตถุประสงค์ของกิจกรรม เพื่อสอนให้น้องๆ รู้จักและเข้าใจในการอ่านฉลากอาหาร และฉลากโภชนาการ ส่งผลให้น้องๆ สามารถเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ในปริมาณที่เหมาะสมได้ด้วยตนเอง กฎการเล่นเกม หนึ่ง ให้น้องๆ ฟังคำถามและเขียนคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวลงในกระดาษ สอง เมื่อหมดเวลาให้ตัวแทนชูกระดาษคำตอบขึ้น สาม ทีมที่ตอบถูกจะได้หนึ่งคะแนน และเมื่อจบเกมลง ทีมที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจะได้รับของรางวัล
อย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับว่าฉลากคืออะไรใช่ค่ะ
โอ้
ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นข้อมูลโภชนาการนะคะตามที่น้องๆเนี่ยได้เห็นบนสไลด์เลยนะคะ
อ่าข้อด้านขวามือนะของน้องๆหน้าด้านขวา อันบนสุดเนี่ยก็คือหนึ่งหน่วยบริโภคใครเจอหนึ่งหน่วยบริโภคบ้าง เออนี่น้องเจอตองเองให้กินครั้งละกี่ครั้งละเท่าไหร่เอ่ยมีใครตอบได้บ้าง ไหนใครตอบได้บ้างยกมือใครตอบได้บ้าง
แต่ใครตอบได้บ้าง คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งหน่วยบริโภคนะคะก็คือเมื่อเรากินอาหารแต่ละครั้งเนี่ยก็คือจากตัวอย่างนะคะอาหารหนึ่งซอง
กลุ่มนี้ตอบอะไรคะ เอ เออน้องตอบเอ
น้องกลุ่มนี้ได้คำตอบแล้วหนึ่งนะน้องตอบอะไรคะ
อ่ากลุ่มนี้ตอบอะไรคะกลุ่มนี้ตอบอะไรเอ่ย ข้อ B อ่ามีใครตอบข้อ Z ไหมมีไหม
น้องกลุ่มนี้ได้ตอบข้อ A เหมือนกันนะคะอ่ะกลุ่มนี้ตอบอะไรคะ
เออคำตอบข้อนี้จะเป็นอะไรกันตอบติ๊กตอบติ๊กตอบใครตอบก่อนนะ
บีนะคะ ที่ชนะก็ไม่น้องได้เลยนะคะ
กิจกรรมสะบัดอารมณ์ลบ วัตถุประสงค์ของกิจกรรม กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่หากว่าเราได้รับอารมณ์ลบ ไม่ว่าจากใครหรือเกิดขึ้นเอง เราก็ไม่ควรเก็บมันไว้ และควรสลัดทิ้งไปไม่ให้รกใจตนเอง กฎของการเล่นเกมนี้คือ หนึ่ง แบ่งกลุ่มออกเป็นสองทีมต่อหนึ่งห้องเรียน และส่งตัวแทนออกมากลุ่มละสองคน สอง ให้ทุกคนในกลุ่มเขียนข้อความอารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์ลบของวันนี้ หรือวันที่รู้สึกแย่ ไปแปะตามแขนขาของตัวแทนกลุ่ม สาม เมื่อการแข่งขันเริ่ม ให้ตัวแทนสะบัดยังไงก็ได้ ให้โพสต์อิทหลุดออกจากร่างกาย โดยห้ามใช้มือ ใครสลัดออกหมดก่อน ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ วิธีจัดการอารมณ์ลบนั้น เราสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น ทำกิจกรรมคุยกับคนที่เราไว้ใจ รู้เท่าทันอารมณ์ เบี่ยงเบนความสนใจทางอารมณ์ หรือเข้าพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาค่ะ และนี่คือภาพบรรยากาศระหว่างการทำกิจกรรม
นะคะเสร็จแล้วเรามาแปะที่ตัวเพื่อนด้านขวามือ
อ่า แปะหรือยังแปะหรือยัง อ่าเร็วมาแปะเร็วเราจับเวลากันไหมพี่โอราน
อ่าเริ่มเลยครับพี่นุ้ย
กี่
เราจะนับหนึ่งถึงสิบนะคะ
อ่านับหนึ่งถึงสิบนะมาแปะเร็ว
นะคะ
หนึ่ง สิบ เก้า เอา
อ่าเดี๋ยวน้องๆนั่งเข้าที่นะคะ สอง
ไอ้กูล
สองอีกนิดนึง
กิจกรรมขยับร่างกาย เผาผลาญแคลอรี่ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสันทนาการที่จะชวนน้องๆขยับร่างกายเพื่อเผาผลาญพลังงาน โดยใช้ความร่วมมือเป็นทีมในการส่งบอลให้ถึงฝั่ง โดยไม่ใช้มือ กิจกรรมนี้นะคะ สามารถเรียกเสียงหัวเราะและความสนุกสนานให้น้องๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว โดยกฎของเกมนี้ก็คือ หนึ่ง ให้น้องๆเลี้ยงบอลยังไงก็ได้ โดยห้ามใช้มือ นำไปใส่ตะกร้า โดยที่ห้ามบอลหล่นหรือตกพื้นเลย ถ้าตกพื้นน้องๆต้องเริ่มใหม่ จนกว่าทุกคู่ในกลุ่มเล่นครบ ใครครบก่อนจึงจะเป็นฝ่ายชนะและได้รับรางวัลไป
สองลูก อันนู้นแล้วก็ให้น้องอีกคนนึงใช้ลูกหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเอาไปคืนใช่อ่า มาดูสาธิต อ่ามายืนตรงกลางเลยมายืนตรงกลางเลยยืนห้าขาห้าแปดแล้วแต่
อ่ะ น้องจะได้คู่กับคนที่อยู่ที่ด้านหลังน้องนะคะ
อ่าขออีกสามคนค่ะขออีกสามใบแบบนี้ เออ อันเนี้ยคือหนึ่งแต้ม เออ แล้วถ้าน้องๆทำเสร็จแล้วเนี่ย นั่งได้เลยนะลูกนี้ก็ได้แล้ว
ที่ขับมาต่อหลังสุด แล้วคนคู่ที่สองก็ออกไป
จะนั่งก็ได้นะนั่งก็ได้นั่งก็ได้
ระวังพวกรุ่นพี่นะพวกพี่เขาจะคอยแกล้งพวกพี่ไม่น่ารักเลย
เออพวกพี่เออไปเลยอ่ากลุ่มไหนยังไม่ได้บอลลูก อ่า อ่า เสร็จแล้วนั่งนะลูกกลุ่มไหนครบก่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะ เออ วุ่นวายมาก เออปังมากเลยพี่ถัง โอ้ยใครเป็นผู้ชนะโอ้ยเราได้ผู้ชนะแล้ว เออ อ่าใครมาถึงก่อนใครมาถึงก่อน
อ่าเหลือทีมสุดท้ายเป็นกำลังใจด้วย
อ้าว เป็นยังไงทีมนี้ ตัวเต็ง
อ่า
ตัวเต็งหรือเปล่า
ได้ถ่ายรูปนะ
มาค่ะ อ่าเด็กแบ๊วเลยลูก
วิธีการประเมินผล ประเมินได้จากความพึงพอใจ โดยสอบถามน้องๆ ถึงความรู้สึกที่มีต่อกิจกรรม ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และอาจารย์ที่คอยใส่ใจและให้คำปรึกษาแก่พวกเรา วันนี้พวกเราคงต้องลาไปก่อน Healthy Health-Jai สวัสดีค่ะ